คลิปนี้ก็สิบรรยากาศคุ้นเคยคือเก่า ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวก่อนอันดับแรกก่อนสิออกไปไร่ไปนา แต่ก็มีหลายๆ คนสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่พากันไปเฮ็ดงาน อันผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ว่าพากันอายุยังน้อย เป็นหยังคือพากันมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบนี้ เฮ็ดเกษตรบ่เมื่อยติ คือบ่พากันไปนอกไปนา ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ สองผัวเมียได้เงินเดือน 4-5 หมื่น หรือว่าตัดสินใจพากันไปประเทศนอก ไป 4-5 ปีรวยมา ดีกว่าสิพากันมาเฮ็ดเกษตร ปลูกมันปลูกข้าวอยู่นี่ เมื่อยแทบตาย สุดท้ายบ่มีเงิน รถบ้านบ่มี ไป 4-5 ปีมีรถมีบ้าน บ่เห็นกันพากันไปบ่ เขาไปแตกตึมๆ อันนี้สำหรับครอบครัวเฮาก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำของหลายๆ คน ที่มองว่าเฮาอยู่บ้าน เฮาเฮ็ดเวียกงานหนัก งานหนัก แต่เฮาได้อยู่กับครอบครัว มีกินมีใช้ ส่ำนี้ก็พอแล้ว บ่ต้องไปเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น ก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยสำหรับคำแนะนำ แต่เฮาอยู่แบบนี้เฮาก็สุขกายสำบายใจ บ่ได้เดือดร้อนไผ 3 เดือนเฮาขายข้าวเฮาก็ได้เงิน 6 เดือนเฮาขายมันเฮาก็ได้เงิน อยู่บ้านเฮาเฮ็ดหลายได้หลาย เฮ็ดน้อยได้น้อย ถ้าขี้คร้านบ่ได้อิหยังเลย ฉะนั้นวิถีชีวิตที่เฮาสิออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตร ฉะนั้นเฮาต้องขยันก่อนที่เฮาไปเป็นลูกน้องเขาเป็นสองเท่า ถ้าย้อนไปได้เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว เฮาก็อยากหันหน้าเข้าเมืองกรุงไปเฮ็ดงาน แต่ด้วยภาระและก็หน้าที่ ต้นทุนของแต่ละครอบครัวมันบ่คือกัน บางคนเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาคือเฮา เพิ่นอาจสิบ่ฮู้จักว่ารายหาเงินต้องหาเงินจั่งใด แต่ละปีสิหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันจั่งใด เฮ็ดแบบใดจั่งสิมีงานมีเงินใช้ มีเงินเลี้ยงครอบครัวไปแต่ละมื้อ สำหรับเฮาอยู่ส่ำนี้เฮาก็พอมีพอกิน บ่ต้องเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับไผ มีน้อยเฮาก็กินน้อย สมฐานะและก็ครอบครัวของเฮา ใช้ชีวิตบ่เดือดร้อนไผก็เป็นพอ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาพ่นปุ๋ย พ่นยาฆ่าหนอนกอ เฮาก็สิใส่เป็นปุ๋ยทางใบพร้อม แล้วก็ปุ๋ย พ่นปุ๋ยไปพ่นปุ๋ยมาลืมว่าตอนนี้จักโมงแล้ว เปิดเบิ่งนาฬิกาก็ 11 โมงกว่าแล้ว ก็พากันหิวข้าว แรกๆ ก็พากันกินขนม กินไปกินมาบ่อิ่ม ก็เลยกินข้าวคือเก่าจั่งอิ่มพี่น้อง กินแล้วแล้วก็พากันพ่นปุ๋ยเม็ดต่อเลย ปุ๋ยน้ำก็พ่นยังบ่แล้วนะคะ ยาฆ่าหนอนกอนั่นพ่นยังบ่แล้ว แต่มันเกินเวลา 11 โมงแล้ว เฮาก็เริ่มฉีดบ่พ่นบ่ได้แล้ว เฮาก็เลยเลือกที่สิพ่นปุ๋ยเม็ดกันต่อเลย พ่นปุ๋ยเม็ดแล้วแล้ว เฮาก็สิพากันไปเอาฟืนไว้ถ้าเมือดังไฟต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวบ่อนที่เฮามาสำเนาะ สำหรับเฮาก็เฮ็ดเวียกซอยกันแบบนี้ตลอดนะคะพี่น้อง ผัวเป็นไทพ่น เมียเป็นไทแบกปุ๋ยไปถ่านะคะ อันนี้ก็ลูกชายนะคะพี่น้อง ก็รอถ่าอยู่รถเนาะ ช่วงนี้ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ พ่นปุ๋ยแล้วแล้วพวกเธอเอ้ย ก็พากันมาเอาฟืนไว้เมือถ่าดังฝิงหนาวเนาะ อ้ายนพรถไถก็สิเป็นไทตัด ส่วนเฮากับพ่อปู่ก็สิพากันเป็นไทขนนะคะ อันนี้ก็สภาพพ่อปู่ลาวก็เป็นไทขนฟืนนะคะพี่น้อง อันนี้ก็อ้ายนพรถไถลาวก็เป็นไทตัด เฮาก็ขนมาขึ้นรถถ่านะคะพี่น้อง สำหรับวิถีชีวิตของเฮาอยู่บ้าน ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกของเฮาก็แบบนี้ ตื่นมาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปไฮ่ไปนา หาฟืนหาหลัวมาไว้ดัง แบบนี้เลย เป็นวิถีชีวิตเป็นแบบนี้ทุกๆมื้อ ช่วงนี้นครพนมหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด ต้มน้ำอาบทุกแลงเลยนะคะ มาแต่ไฮ่แต่นาก็พากันต้มน้ำอาบ กินข้าวแล้วก็เข้านอน มื้ออื่นก็สู้กับเวียกกับงานใหม่คือเก่าจ้า ฝากกดติดตามช่องนพรถไถเป็นกำลังใจให้เฮานำเด้อพี่น้อง